สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ไบค์นะครับ วันนี้นะครับพี่ตีจะพาทุกท่านนะครับ มาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า harleydavidson Sportster 48 นะครับ ปี 2014 นะครับคันนี้เป็นรถสเปคอเมริกานะครับ รหัสเลขคอขึ้นต้นด้วยว่า 1HD นะครับต้องบอกว่าหายากสุดๆ และนี่คือโฉมปี 2014 ครับ แต่ก่อนที่จะมาชมคลิปนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดี และราคาถูกนะครับกว่า 130 คันครับ ร้านพี่ตีครับ การันตีเลขไมล์แท้ทุกคันครับ เราไม่มีกรอไมล์100%นะครับ ที่สำคัญครับ เรามีบริการหลังการขาย เรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับ 1 เดือนเต็มนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวพี่ตีจะพาชมรถคันนี้ครับ เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่นะครับ ไปชมกันเลยครับ รถคันนี้ครับ เลขไมล์นะครับวิ่งมา 18,304 ไมล์นะครับ นี่คือสเปคอเมริกา นี่ครับ โอ้โห มือเบรกมือคลัตช์เดิมๆนะครับ ประกับไฟฟ้าเดิมสวย คันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ นี่ครับ มือเบรกเดิมครับ ไม่มีคดไม่มีงอนะฮะ นี่ฝาปิดกระปุกมันเบรกจาก RSD นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ สีถังเดิมสวยนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างเพื่อนๆ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับเบาะนั่งเดิมสวยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะคันนี้ นี่ครับ ในส่วนของด้านหน้าครับจะมีนะครับ การ์ดไฟหน้าแต่งนะครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวหน้าเดิมนะครับ เป็นไฟเลี้ยวหน้าเดิมอยู่นะครับบังโคลนหน้าเดิม ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ เต็มๆเลยครับท่านผู้ชม กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยเนี่ยครับ คันนี้มี crash bar มาให้ด้วยนะครับ นี่ crash bar ด้านหน้า นี่ครับ กรองอากาศแต่งนะครับผม นี่ฮะ โอ้โห แผงเครื่องเดิมสวยๆนะครับ นี่ฮะพักเท้าเดิมๆนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันครับ เป็นไงบ้างครับนี่พักเท้าหลังแต่งนะฮะคันนี้ นี่ครับโช้คหลังเดิม นะครับรถสภาพเดิมสวยนะครับ ยางด้านหลังเต็มๆเลยครับคันนี้ครับ นี่ครับ บั้นท้ายเดิมๆสวยๆครับ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับคันนี้มีทะเบียนแต่งด้านข้างนะครับ นี่นะฮะ จานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับผมนี่นะฮะ ฝาเดอร์บี้แต่งนะครับ ฝั่งซ้าย รถสภาพสวย นี่ครับที่เครื่องเต็มๆนะฮะคันนี้ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งๆใสๆเลย จานเบรกด้านหน้าเต็มๆครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อย กระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยครับคันนี้ครับ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยสภาพนี้นะครับอยู่ที่ <coughs> 80% นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจครับรีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามมาได้เลย เรามีที่ปรึกษาการขายเนี่ยนะครับคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับร้านเรารับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับ สำหรับท่านใดครับที่ต้องการนำรถมาแลกเทิร์นนะครับเรายินดีครับเราเสนอ ลองส่งรูปรถท่านมาได้เลยนะครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับพี่ตีขอฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel พัฒบายของเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ